ตัดมันออกมันพอดีแล้วตัดส่วนเกินออกเฉย
เนาะลุยต่อเลยครับ
ตรงเนี้ยมันเป็นช่วงทุยกระโหลกใช่ไหมเอาคีบดิคีบยกขึ้น
จุดตัวตรงนี้
ใช่ครับ guideline อยู่นี่ครับ
guideline อยู่นี่
ยกขึ้นไป
ยกขึ้น
เนี่ย
ใช่
เชื่อม guideline ตรง
มันเป็นทุย
ใช่
นี้
อ่ะเราก็ต้องอะไรยก
ไม่ต้องยกสูงนะยกแค่ 45 องศาพอ
ให้มันโค้งตรงเนี้ยต้องยาวกว่าเพื่อนเพราะมันจะได้
ยกต่ำๆก่อนเพื่อหากรอบทรงก่อน
ลงมา
ยังตัวมันยาวอยู่เอาออกอีก
พอแล้วความยาวพอแล้วเอาท่าไว้เฉยยก
แล้วก็ต่ำลงมา
นั่นน่ะริมขอบที่มันยาวๆกว่าเพื่อนอ่ะ
ใช่ นะ
กรอบทรงอยู่นี่
guideline อยู่นี่ตัดตัวนี้ก่อน จุดที่6ก่อน ดี
นั่นน่ะสามแถวแนวนอน จำ step ให้ได้นะเย่
น้อยไปเอาขึ้นไปอีก ขอบทรงหลังเป็นหัวขึ้นอีก
เราตัดแถวกลางไม่มีก็ผ่าน
น้อยไป เธอไม่ต้องยกสูงขนาดนั้น
แล้วก็มาเนี่ยจับไว้ดิจับไว้ ยืนที่เดิม
นี่
อันนี้คือแถวหนึ่ง
อันนี้คือแถวหนึ่งใช่ไหม
ดูนะเนี่ย ถ้าเอียง ตัดเห็นไหมเนี่ย แนบยกลอย ตรงนี้ต้องตัดขึ้นไปอีกมันต่ำไปเนี่ย มันเห็นไหมความยาวขอบมันเท่ากับตีนผมมันเนี่ย
มันครอบ
มันครอบอยู่มันจะเป็นครอบไปแล้ว มันต้องตัดเท่านี้เนี่ย โอเคไหม มีอะไรมีแนบ ยกลอยเนี่ย เห็นไหมให้มันขึ้นมาเท่านี้ ขึ้นมาเท่าไหร่ หนึ่งหน้าหวีเล็กใช่ไหมเนี่ยกรอบทรงต้องอยู่ที่นี่
อ๋อเพื่อให้กรอบทรงมันโชว์ออกมา
ใช่ใช่ใช่ลุยเลยลุยเลย ลุยเลย
นี่ฝั่งเนี้ย
เพื่อเห็นกรอบทรงชัดๆเหมือนกับฝั่งเนี้ย
มือคีบ
เหมือนกับฝั่งเนี้ยหยุดก่อนเห็นไหม
รูดขึ้นไป
เห็นกรอบทรงมันชัดไหมเนี่ย
โอเคชัด
รูดตามเนี่ยมันยาวเรายังไม่ได้ตัดอ่ะเธอก็ตัดออก
อยากให้มันวิ่งวิ่งเลย วิ่งชัดๆไปเลย
โอเค
วิ่งรอบศีรษะไปเลยเนี่ย เห็นไหม
อย่าเพิ่งปล่อย
ตัดต่อเลย
คีบไว้คีบไว้
ต่อเลย
คีบไว้ เนี่ยเธออย่าเพิ่งปล่อยเธอหวีต่อมา
ไม่เรียนก็ไม่รู้ ได้ยินแต่เขาเล่าว่า
แล้วก็เธอมา
โอเค
รูดมือออกมาอีกโค้ง
กรอบ
นั่นแหละ
นิ้ว
ทรงอยู่นี่นะครับ
ใช่ใช่ครับถูกต้องครับ
ยกขึ้น45องศานะครับ
ครับ
ปัก
อย่าเพิ่งปล่อยรูดขึ้น
แล้วปล่อยลงมาดู
รูดขึ้นมา
นั่นแหละมันเกินก็ตัดออก
ประมาณนี้
รีบ
ยกขึ้น
มีไหมไม่มีก็ผ่าน
ลอยขึ้น ลอยขึ้น
ดี
เอาสาวใหม่ดิเอาแนวนอนเนี่ยสาวใหม่ดิ
ให้ติดอยู่
เอาสาวใหม่ แนวเอาตรงกลางก่อนพี่รักตรงกลาง
จะทำอะไรก็ทำ
ตรงกลางดูมองเหลือมองกระจกตัวเอง
เอาที่ตัวเองถนัดที่ตัวเองชอบอ่ะทำไปเลย
ว่าตรงกลางอยู่ตรงไหน ยืนที่เดิม กลางของหัวตรงไหน
แต่ข้างหน้าไม่เกี่ยวนะข้างหน้าเนี่ยเอาออกไปก่อน
เหลือมองกระจก เหลือมองกระจกมันอยู่ตรงไหน
ใช่ไหมทีนี้ผมส่วนหน้าเอาไว้ซอยกรรไกร เราจะจัดการเฉพาะปีกขอบใช่ไหมแล้วก็ดูกระจกด้วย
ใช่ไหม มอง
เนี่ยเอา ดึงออกมา
เนี่ย
นั่นแหละ
สาวต่อสาวต่อมาเลยนั่นแหละ
นั่นแหละ
ให้ฝึกสาวแถวหนึ่งสาวต่อมา
เธอก็จัดการไปเลย
ดีถูกแล้วถูกแล้ว
นั่นแหละ
เอาสาวต่อมา
นั่นแหละ ทำไป
เก่งมาก
ให้รู้จักกรอบทรงให้รู้จักการขึ้นทรงด้วยหวี
มากนี่ อ่ะพอตั้งแถวใหม่ไปฝั่งนู้นยืนที่เดิม
30 ปีที่แล้วผมไม่ได้เรียนดีขนาดนี้นะ อาจารย์สาธิตให้ดูวิข้างหนึ่งตัด
เนี่ย
แล้วก็ให้ผมตัดต่อไปเลยเฉยๆเลยดื้อๆเลยอะ เหมือนเมื่อเช้าเธอจำได้ไหม ที่เราไม่ได้มาทำคุยทฤษฎีอะไรกันเยอะแยะมากมายนะเมื่อเช้า
ตัดหวีสาวเข้าใหม่นะ
เอา ช่างเอ็มหวีนอนหวีสไลด์ตัดขึ้นเลยแนบยกลอยจวดจ้าดจวดจ้าดไปเลยอย่างนั้นน่ะ
อ่า
คีบช่อต่อมา
แต่ผมคิดว่าเธอทำได้
นั่นนะคีบต่อมา
เพราะเธอมีพื้นฐานมาแล้วมีความกล้ามาอยู่แล้ว
คีบต่อมา
ทีนี้ก็ดูกระจกดูก็เกา
มาก ต่อใหม่ สุดยอด
ทีนี้ก็ดูก็เกา คว่ำไปเรื่อยแล้วเกา
ไหนคีบ
นั่นน่ะ
เออเอา
ภาษาเธอว่าอะไรนะ
ก็เกลาเหมือนกันนะ
ไม่อะไรนี่ที่เมื่อเช้าที่พูดภาษาอังกฤษอะ
เออนั่นแหละ
เออ
คีบต่อมา
ไม่แน่ใจพูดอะไรนะ
พูดภาษาอังกฤษแต่ผมจำไม่ได้เธอพูดว่าประโยคอะไรไม่รู้
เกา
ไม่ใช่เกา
พูดเกี่ยวกับอะไรอ่ะพูดประโยค
ชื่อศัพท์ภาษาอังกฤษอะ
ฟรีสไตล์
อ๋อ freehand
เออ
ไม่ใช่ freehand ใช่ป่าวะ
ฟรีสไลด์อะไรตัวเนี่ยฟรี
ก็ถูกแล้วเนี่ย freehand
เหรออ๋อ freehand เหรอ
freehand ก็คือไม่มีหวี hand อย่างเดียว
อ๋อโอเคเอาง่ายๆไม่น่าถามเลย นะดูดี
ก็ถูกแล้ว freehand อาจารย์
ดีดีดีเข้าใจนะ
เออ
ไม่ใช่แบดมินตันนะ <laughs> ฟรีแฮนด์แบ็คแฮนด์
นั่นเนี่ยทำไป เข้าใจได้ยังเข้าใจวิธีเก็บขอบหรือยังช่างเอ็ม
เข้าใจแล้วครับ
วันนี้เขาจางชัดกระจ่างใสนะกระจ่างชัด
โอเคไหมให้เข้าใจขึ้นไหม
ลองทรงต่ำ
เราไปฝึกเอานะ
ต้องให้ขอบทรงมันโชว์ออกมา
ใช่
วิธีลบก็คือ
ได้แล้ว
แนบ
ใกล้ๆได้
ยก ลอยแล้วก็ลอยขึ้นไปอีกให้มันหาย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่
แนบ ยกลอยแล้วก็ลอยขึ้นไปอีกให้มันหาย
เดี๋ยวรออาจารย์ใหญ่มาสอนลบขอบ
ครับครับ
เสร็จปุ๊บส่วนไหนที่ไม่สามารถตัดได้ก็
เนี่ย
freehand เข้าไป
เขาเรียกว่าขอบ
ครับ
ลบขอบลบมุมเข้าไป
เดี๋ยวเขาจะลบแบบนี้เนี่ย
ผมชอบลายคุณมากเลยนะ
เราต้องใช้หวีเล็ก
แสดงว่ารักษาลายดีมากเลยต้องทาน้ำมันพรายไหม
ไม่ต้องอาจารย์
เหรอ บางคนก็บอกว่าต้องทาน้ำมันรักษาสีใช่ไหม
ไม่ต้อง
อืม
ลบก็ไม่หรอกก็ดู ไม่มี
นั่นแหละ ทีเนี้ยเธอก็เอาฟันปลามา เอาฟันปลามา เราจะลดเนื้อผมบริเวณขอบทรงใช่ไหม
ไม่ได้
ช่างเย่ก็นั่งดูอยู่ก็ได้เอาฟันปลามา
เปลี่ยนวีไหม
เปลี่ยนเป็นหวีซอยก็ได้ หยิบหวีขึ้นมาจะแบ่งผมชั้นที่หนึ่งมาใช่ไหมเนี่ย
อ่าครับ
นะครับเอาดันหวีขึ้นเอาคลิปเก็บไว้
ช่วยไปดูเขาไอ้นี่นะ
เธอก็ดิฟเลย
ยืนกินใกล้ๆ
ฟันปลาดิฟ
ดูใกล้ๆเวลาเขาสอน
ดิฟตรงๆไม่ต้องเฉียงนะตรงๆนี้ ดิฟตรงๆเข้าไปเนี่ย เออ เพื่อลดปริมาณถ้าเอาตาม basic พื้นฐานน่ะ ด้านข้างมีทั้งหมด6ชั้นนะ
อ่าฮะ
ด้านข้าง6แต่เราอาจจะ advance แบ่งแค่น้อยชั้นหน่อยอาจจะ 3-4 ชั้นก็พอ
ครับ
ดูหน้างานเป็นหลักนะ ครับนั่นแหละทำแบบเนี้ยรอบหัวเลย นั่นแหละทำไป นั่นแหละ เธอก็กรีดแล้วก็ได้นั่นแหละ ทำไปเลย เนี่ยเอาทำไปเลยตามสบาย
อ๋อโอ้ยวางสัก
ตามสบายเอาที่เธอต้องการ เธออยากได้ตรงไหนบางเธอก็ทำไปเลย มันเป็นงาน feeling พวกนี้งานตามความรู้สึก ที่เห็นน่ะ เธอก็เอาผมหญิงเข้ามาช่วยด้วยไง เทคนิคการตัดซอยผมหญิงเข้ามาช่วยเยอะๆนั่นแหละ เธอเห็นตรงไหนหนาเธอก็ดีฟมาแต่เอาความยาวเท่าเดิมถูกไหม
อืม
นั่นแหละ ทำไปเลย นั่นแหละ ยากไหมครับช่างเยอะยากไหม
ยากอยู่นะ
ยากอยู่เหรอ
อืม มัน
มันเป็นยังไง
ต้องอาศัยความชำนาญ
อันนี้ก็ตัดทุกวันอยู่แล้ว อายุงานที่30 ปีเงี้ย
อืม
ตัดตั้งแต่ผอมๆตอนนี้ กล้ามเห็นกล้ามแขนไหม กล้ามเป็นมัดๆเลยนะดู สุดยอดเลย ปึ๊ก สีสวยต่างหาก นั่นแหละ ที่เหลือเราก็เซต ในเรื่องเซตข้ามเลยไหมหรือจะเซต
ไม่ต้องเซ็ตหรอก
รู้อยู่แล้วใช่ไหม ผมหมูนะ ก็จะข้าม นะเดี๋ยวจะให้พักผ่อนเดี๋ยวจะให้ตัดผมแล้วกัน
หรืออาจารย์จะให้หนูเซ็ตเหรอ
นะ
อาจารย์จะให้หนูเซ็ตอาจารย์จะถ่ายรูปเหรอ
ไม่
โอเคงั้นก็ไม่ต้อง
ข้ามอะไรข้ามได้ก็ข้ามมาไม่เสียเวลา เรารู้หมดแล้วจะไปเซตทำไมเราเสียเวลา เขาให้กำลังใจนะครับช่างเย่เชียงใหม่แล้วก็ช่างเอ็มห้วยขวางนะ ช่างเอ็มไม่สะดวกให้เห็นหน้านะ เขาก็ทำงานแล้วนะครับ มาเรียนมาแรกนะเพิ่มเติม7 วัน ตัดผม ทรง รองทรงต่ำนะครับทุยต่ำนะ สถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่ก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน52นะ ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญนะเขตสายไหมกทมนะครับ อยากจะตัดผมอยากจะเรียนตัดผมก็สอบถามละเอียดเข้ามา 0819856234 และ 062 548 3999 นะครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย